รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการ New Delight ในสัปดาห์นี้นะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะที่ดิฉันมาคนเดียว เพราะว่าเดี๋ยววันนี้น้องแบงค์จะไปรอเราอยู่ที่ในเบรกที่ 3 ในเบรกของแวดวงคนมีดาว เบรกแรกพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับเมืองนครศรีธรรมราช ซึ่งหลาย ๆ เบรกที่ผ่านมาเราก็พาท่านผู้ชมไปรู้จักกันมาแล้ว ส่วนในเบรกนี้เรื่องราวจะเป็นยังไง ไปติดตามชมในรายการได้เลยค่ะ เมื่อตอนที่แล้วทางทีมงานรายการ New Delight ได้นำท่านผู้ชมไปเที่ยวดินแดนกลางเมืองเก่าที่มีอายุนับพันๆปีมาแล้ว และได้ไปรู้จักกับเกจิอาจารย์ดังแห่งเมืองนครศรีธรรมราชกันบ้างแล้ว ครั้งนี้ขอนำท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศของลุ่มน้ำปากพนังกันบ้างนะคะ ลุ่มน้ำปากพนังตั้งอยู่ทางตอนใต้ของจังหวัดนครศรีธรรมราช ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด 13 อำเภอ ได้แก่ อำเภอปากพนัง อำเภอเชียงใหญ่ อำเภอหัวไทร อำเภอเฉลิมพระเกียรติ อำเภอชะอวด อำเภอร่อนพิบูลย์ อำเภอจุฬาภรณ์ พื้นที่บางส่วนของอำเภอลานสกา อำเภอพระพรหม และอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช รวมทั้งพื้นที่บางส่วนของอำเภอควนขนุน อำเภอป่าพยอม จังหวัดพัทลุง และอำเภอละโนด จังหวัดสงขลา รวมพื้นที่ประมาณ 1.9 ล้านไร่ เป็นพื้นที่นากว่า 500,000 ไร่ มีประชากร 600,000 คน อดีตขอบลุ่มน้ำปากพนังแห่งนี้เคยเป็นที่ลุ่ม มีความอุดมสมบูรณ์ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเพาะปลูก มีการทำนามากที่สุด โดยอาศัยน้ำจากแม่น้ำปากพนัง ซึ่งเป็นแม่น้ำสายสำคัญของชาวลุ่มน้ำปากพนัง จึงเป็นแหล่งเพาะปลูกข้าวของภาคใต้ รวมทั้งเป็นศูนย์กลางของความเจริญรุ่งเรืองหลายๆด้าน จนเป็นที่รู้จักของผู้คนอย่างกว้างขวางในนามเมืองแห่งอู่ข้าว อู่น้ำ แต่ด้วยประชากรที่เพิ่มขึ้นจึงทำให้เมื่อ 30 กว่าปีก่อน ชาวลุ่มน้ำปากพนังต้องเผชิญกับปัญหาทางธรรมชาติ จึงทำให้ได้รับความเดือดร้อน ทำให้ทำนาไม่ได้ผล ผลผลิตตกต่ำ ราษฎรมีฐานะยากจนลง น้ำท่วม แต่ด้วยสายพระเนตรอันยาวไกลและพระเมตตาจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 พระองค์ทรงได้พระราชทานพระราชดำริเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาการพัฒนาฟื้นฟูลุ่มน้ำปากพนัง เพื่อช่วยเหลือราษฎรจึงเป็นที่มาของโครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังตามแนวพระราชดำริ ซึ่งเป็นหนทางที่ช่วยพลิกฟื้นความอุดมสมบูรณ์กลับคืนสู่ปากพนัง ทางทีมงานรายการนิวไลท์ได้พาท่านผู้ชมมาถึงลุ่มน้ำปากพนังกันแล้ว ก็ขอถือโอกาสนี้ไปแวะสักการะเกจิอาจารย์ดังแห่งลุ่มน้ำปากพนังกันก่อนนะคะ หากพูดถึงเกจิอาจารย์ดังแห่งลุ่มน้ำปากพนังหลายๆท่านคงร้องอ๋อกันเลยทีเดียว ถูกแล้วค่ะ ทางทีมงานขอนำท่านผู้ชมไปกราบสักการะหลวงปู่เขียว แห่งวัดหลงบน วัดหลงบนแห่งนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลตะพง อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช มีบันทึกไว้ในหนังสือประวัติของวัด จังหวัดนครศรีธรรมราชว่า ก่อตั้งเมื่อพุทธศักราช 2114 ยังไม่มีวิสุคามสีมา มีคำบอกเล่าต่อๆกันมา ว่าได้ย้ายมาจากวัดสะหนองหอย มาตั้งใหม่เป็นวัดหลงบน ไม่ปรากฏลำดับเจ้าอาวาส แต่มีคำบอกเล่าว่าในอดีตมีพระเถระเป็นสมภารผู้ตั้งวัดและได้เก็บอัฐิใส่ไว้ในพระประธานที่ศาลาการประเรียน3องค์ ชื่อว่าสมภารทองปาน สมภารทองหอม สมภารทองห่อ มาจนถึงอาจารย์เอียดหรือพ่อท่านเอียด ซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงปู่เขียว อินทมุนี ซึ่งหลังจากพ่อท่านเอียดมรณภาพชาวบ้านก็ได้นิมนต์ให้หลวงปู่เขียวมาเป็นเจ้าอาวาสสืบต่อไป เมื่อหลวงปู่เขียวมรณภาพลง วัดหลงมนก็ว่างเว้นเจ้าอาวาสอยู่หลายปี จนชาวบ้านได้นิมนต์อาจารย์สมนึกสันธรรมโม มาครองวัดเป็นเจ้าอาวาสขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2537 สืบต่อมาจนถึงปัจจุบันนี้
กล่าวถึงหลวงปู่เขียวซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ที่ ทุกคนในประเทศนี้และต่างประเทศเนี่ยมีความเคารพ มีความนับถือมีความเลื่อมใส วัดหนองบนนี้ สร้างเมื่อ เริ่มสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2514 ทีนี้จะกล่าวถึงเรื่องหลวงปู่เขียว หลวงปู่เขียวเนี่ย ท่าน เป็นพระที่มีความเป็นอยู่ที่เรียบง่ายนะครับคือมีความขยันหมั่นเพียรคือทำอะไรนี่ทำจริงเวลาจะพูดอะไรก็จะพูดเป็นจริง ด้วยสัจจะ คือพูดอะไรก็ จะทำอย่างนั้น ท่านอยู่อย่างนี้ตลอดนะครับแล้วก็เมื่อดูน้ำหลากก็ น้ำก็จะท่วมไปหมดท่านก็จะออกเยียบเยียน ญาติโยมโดยการบิณฑบาต โดยเรือบิณฑบาตแล้วก็ ไปดูความทุกข์ยากลำบาก ของชาติญาติโยมในถิ่นนี้ตลอดทางวัดเนี่ยได้สร้างเจดีย์ ประดิษฐานสรีระท่าน ซึ่งเป็นที่ปรากฏอยู่แก่ สาธุชนที่เข้ามากราบไหว้อยู่ตลอดวัตถุมงคลบางส่วนก็ทางวัดก็ยังมีอยู่ถ้าใครมีจิตศรัทธามากราบท่านแล้วก็ เช่าวัตถุมงคลของท่านไปก็เพื่อที่จะหาเงินทุนบูรณะปฏิสังขรณ์เพื่อจะดูแลพระภิกษุสามเณรที่ อยู่ประจำที่วัดนี้ในตอนนี้เนี่ยทางวัดกำลังสร้างเมรุแทนหลังเก่าที่มันชำรุดทรุดโทรมและก็อยู่กลางวัดตอนนี้ก็ทางวัดดำเนินการสร้างอยู่ขอเจริญพรแก่ญาติโยมทั้งหลายที่มีจิตศรัทธามาร่วมกันสร้างครับ ตอนนี้ก็ดำเนินการ สร้างไปตอกเสาเข็มไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะขึ้นต่อหม้อแล้วแต่ว่าติดกับน้ำท่วม2 เดือนกว่าแล้วยังไม่ได้สร้างนะครับ แต่หลังจากที่น้ำแห้งแล้วก็ จะได้ดำเนินการต่อไปอีกเพราะนั้นก็ขอเจริญพร
ส่วนเบรกที่ 2 เป็นเบรกของเล่าเรื่องชวนคุย เราก็จะไปพูดคุยกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดไปติดตามชมในรายการได้เลยค่ะ กลับจากลุ่มน้ำปากพนังกันแล้วก็ขอเข้าเมืองอีกรอบกันนะคะ ทางทีมงานได้รับเกียรติจากคุณจำเริญทิพย์พงธาดา ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช และคุณลัดดาวันช่วยชาติ ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครศรีธรรมราช คุณอิงออนคงชู ผู้ช่วยผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานนครศรีธรรมราช ให้ทางทีมงานได้เข้าชมการประกวดพระเครื่องเมืองนคร เนื่องจากการจัดงานครั้งนี้ทางจังหวัดนครศรีธรรมราช และสำนักงานการท่องเที่ยวจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นผู้ร่วมสนับสนุน
ในโอกาสที่จังหวัดนครศรีธรรมราชวันนี้เรา เป็นเจ้าภาพในการจัดประกวดพระเครื่องกันนะครับของภาคใต้ โดยชมรมอนุรักษ์ พระเครื่องของภาคใต้และก็จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับโดยความร่วมมือร่วมใจของพี่น้อง ทุกจังหวัด ที่มารวมตัวกันวันนี้นะครับ ด้วยความที่นครศรีธรรมราชเนี่ยเราเป็นเมืองแห่งพระพุทธศาสนา นะครับนั้นกิจกรรมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ก็ส่งผลประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนนะครับเริ่มต้นก็คือการร่วมมือร่วมใจกันสร้างความรู้รักสามัคคี นะครับแล้วก็เดินตามรอยพระพุทธศาสนาในการสร้างความดีกิจกรรมในการประกวดพระเครื่องนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ ทั้ง ได้มารวมตัวกันทำรงไว้สืบทอด ทางด้านเศรษฐกิจก็ทำให้เกิดมีเศรษฐกิจนะครับเงินสะพัดในการที่เข้ามาทำกิจกรรมในครั้งนี้นะครับผมก็อยากเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนได้เข้ามาสัมผัส แล้วก็รู้จักจังหวัดนครศรีธรรมราชให้มากขึ้นครับ
อย่างการจัดงานประกวดพระเครื่องในครั้งนี้ ถือว่าเป็นการรักษาอัตลักษณ์และเอกลักษณ์และก็สินค้าทางการท่องเที่ยวเชิงศาสนา ที่แข็งแรงของจังหวัดนครศรีธรรมราช น่าจะเป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทย แล้วก็เป็นศูนย์รวมของพุทธศาสนิกชนทั่วโลกนะคะ เพราะฉะนั้นงานนี้เราประกาศชัดแล้วว่านครศรีธรรมราช นครแห่งอารยธรรม นครแห่งธรรมะ ศิลปวัฒนธรรม แล้วเรามีร่างของเกจิอาจารย์ดังอยู่ใน 16 อำเภอที่สรีระของท่านไม่เน่าไม่เปื่อยนะคะ คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวให้มาเยือนให้มาศึกษา พระธรรมวินัย แล้วก็สิ่งที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ จนถึงขั้นที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับประชาชนและก็พี่น้อง ที่นับถือพุทธศาสนาจากทั่วโลกค่ะ
ส่วนหลักเกณฑ์การประกวดพระเครื่องครั้งนี้ไปสอบถามจากผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญดีกว่าค่ะ
ก็ขอเชิญชวนนะครับมาเที่ยวงานประกวดพระนะครับของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับท่านมาเที่ยวจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยถ้าเกิดมีพระเครื่องติดตัวมาด้วยเนี่ยก็สามารถนำเข้ามาประกวดในงานได้นะครับท่านจะได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของการอนุรักษ์นะครับและก็ส่งเสริมพระพุทธศาสนานะครับแล้วก็อย่างหนึ่งทำให้คนรุ่นหลังเห็นว่า เรื่องของตำนานนะครับเรื่องของคำเล่าขานที่กลายเป็นศรัทธาเนี่ยก็ท่านก็กลายเป็นส่วนหนึ่งในการนำพานะครับก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับ ภายในงานเนี่ยก็มีรางวัลให้กับการประกวดแข่งขันกันด้วยนะครับสิ่งที่ท่านอยากให้มาสัมผัสด้วยตัวเองก็คือบรรยากาศนะครับที่นี่จะมีมิตรไมตรีนะครับมีรอยยิ้มนะครับมีการแลกเปลี่ยนความรู้นะครับมีการศึกษานะครับแล้วก็แลกเปลี่ยนทัศนคติด้าน รายการพระเครื่องกันนะอย่างตลอดนะครับ
วันนี้เรายกทีมงานมาจากภูเก็ตไม่ต่ำกว่า 20-30 ชีวิตนะครับ เพื่อจะเข้ามาร่วมในมหกรรมการประกวดพระเครื่องที่จังหวัด นครศรีธรรมราชในครั้งนี้นะครับ ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ งานของพระเครื่อง 14 จังหวัดภาคใต้เนี่ยเราพยายามจะจัดให้เป็นประจำนะครับ โดยหมุนเวียนกันไปในจังหวัดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นก็งานนี้ก็จะเริ่มจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับของปีนี้ งานต่อไปก็เราจะจัดที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ พระเครื่องของจังหวัดภูเก็ตก็เท่าอย่างที่ทุกท่านทราบนะครับ ก็นำมาด้วยหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีวัดอีกหลาย ๆ วัดที่มีเกจิอาจารย์ดัง ๆ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อพลับนะครับ หลวงพ่อปลอดวัดพระนางสร้าง แล้วก็อีกหลาย ๆ ท่านนะครับ ซึ่งวันนี้ทุกคนก็จัดเตรียมพระสวย ๆ งาม ๆ ที่ได้สะสมกันไว้ เข้ามาร่วมประชันความสวยงาม เพื่อจะดูว่า พระรุ่นที่เราสะสมอยู่เนี่ยมันสวยสู้คนอื่นเขาได้หรือเปล่านะครับ
การส่งพระเครื่องเขาจะมีระบบนะก็คือมีการลงทะเบียน มีรหัสแต่ละองค์ประจำองค์อย่างเช่นโต๊ะ เป็นโต๊ะอย่างเช่นมีรายการในหนังสือบอกว่าโต๊ะนี้นะมีรายการอะไรบ้างรหัสประจำแต่ละองค์ก็โดยการซื้อบัตรที่ส่งเข้าประกวดนะแต่ละบัตรก็จะเลขไม่ซ้ำกันเพราะฉะนั้น มันจะมีต้นขั้ว ที่ว่าประจำองค์แล้วอีกส่วนหนึ่งสองส่วนส่วนหนึ่งก็ส่งให้กับเจ้าของพระ เวลาประกวดเสร็จแล้วก็มารับนะก็จะดูตามหมายเลข เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าจะซ้ำหรือว่าจะสูญหายเพราะว่าเวลาดูเนี่ยดูทีละองค์หยิบมาจากกล่องเนี่ยพอดูเสร็จก็ใส่กล่องเหมือนเดิมแล้วก็ไปดูองค์อื่นต่อ นะเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะหายมันมี มันยากมากพระที่จะได้รับรางวัลชนะเลิศที่หนึ่งเนี่ยก็ต้องมีองค์ประกอบมากที่สุดสมบูรณ์มากที่สุด อย่างเช่นผิวพรรณดี เนื้อว่านถูกต้องไหมเท่าเนื้อว่านเนี่ยคาบไขเป็นยังไงกรรมวิธีการสร้างคือเขาตำนี่มันก็เนื้อจะไม่เท่ากันมีละเอียดมีใหญ่ขึ้นมาหน่อยแล้วเม็ดใหญ่ นะพระเก๊เนี่ยเขาจะใช้วิธีการบดเม็ดมันจะเท่ากัน เนี่ยมันก็เหมือนแล้วก็สีสันพระเนี่ยก็ตำเนี่ยแต่ละอย่างนี้ไม่เท่ากันผมก็ศึกษาว่าสมัยก่อนเขาดูกันยังไงสมัยก่อนเนี่ย เครื่องไม้เครื่องมือไม่ทันสมัยเพราะฉะนั้นพระเก๊เนี่ยก็ออกมา ดูง่าย นะหรือภาษาชาวบ้านก็เรียกห่วยแตกอะไรเงี้ยนะ แต่ว่าพระยุคใหม่เนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือมันทันสมัยคนทำพระเก๊ก็คือเซียน เขารู้ว่าคนเนี่ยดูกันยังไงธรรมชาติคืออะไร นะ มันก็ต้องอธิบายธรรมชาติหนึ่งคุณจะรู้ธรรมชาติหนึ่งคุณต้องรู้กรรมวิธีการสร้างการได้มาซึ่งมวลสารนะอย่างเช่นโลหะสมัยก่อนเนี่ย เขาถลุงโลหะกันยังไงถลุงไม่บริสุทธิ์มันมีโลหะอื่นเจือปนปัจจุบันนี้เขาถลุงโลหะบริสุทธิ์ขึ้น อะไรอย่างเงี้ยนะเนี่ยคือ การดู
สุดท้ายนี้ทางรายการ New Delight ต้องขอขอบพระคุณทางจังหวัดนครศรีธรรมราช รวมถึงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่ได้อำนวยความสะดวกให้กับทีมงานในการถ่ายเก็บข้อมูลของนครศรีธรรมราชเพื่อไปเผยแผ่และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทางทีมงานคงได้กลับมาเยือนนครศรีธรรมราชอีกครั้ง
ล่องใต้ไปตามเสียงเพลงกล่อมบรรเลงเป็นเพลงเร้าใจ มนต์
น้องแบงค์กำลังไปรอเราอยู่ในเบรกที่ 3 ค่ะ ในเบรกของแวดวงของคนมีดาว ไปติดตามชมในรายการได้เลยค่ะ
โขนของเรานะครับมีเอกลักษณ์อย่างหนึ่งก็คือเราจะใช้นักศึกษาผู้หญิงแสดงทั้งหมดเลยนะครับ
ทั้งหมดเลยใช้นักแสดงทั้งหมดกี่ท่านคะ
ก็เราจะใช้ทุกชั้นปีเลยนะครับตอนนี้เราก็จะยกเว้นเฉพาะปี 4 เพราะตอนนี้นักศึกษาเขาไปฝึกงานกันก็จะเหลือนักศึกษา
อืม
3 ชั้นปีประมาณที่เล่นในคราวนี้นะครับก็ประมาณ 40-50 คนด้วยกันนะครับ
อืม แนวคิดเกี่ยวกับการจัดโขนผู้หญิงขึ้นมามีแนวคิดยังไงบ้าง
ครับ ก็เริ่มจากนะครับเราเริ่ม การแสดงโขนผู้หญิงเนี่ยตั้งแต่ 2548 แต่ตอนนั้นเนี่ยยังไม่เต็มรูปแบบมากนะก็จะเป็นตอนสั้นๆนะครับจนกระทั่งปี 2550 นักศึกษา ชั้นปีที่3นะครับซึ่งเป็นศิษย์เก่าของเราเนี่ยก็ได้ อยากจะทำโขนขึ้นมาโดยใช้ผู้หญิงเนื่องจากว่าห้องนี้ มีนักแสดงผู้หญิงเยอะนะครับก็เลยมาเรียนปรึกษาอาจารย์ขันชัยนะครับซึ่งเป็นอาจารย์ในสาขาของเรา
ค่ะ
อาจารย์ก็ได้ให้โจทย์ไว้ว่า ลองไปศึกษาดูว่าในอดีตนั้นมีการแสดงที่ใช้ผู้หญิงไหมนะครับก็ พบว่าละครในเล่นเรื่องรามเกียรติ์ด้วยนะครับก็เลยจับประเด็นตรงนี้มาทำเป็นโขนผู้หญิง
แต่ทีนี้สงสัยอยู่อีกอย่างหนึ่งว่าเกี่ยวกับบุคลิกของนักแสดงแต่ละตัว
ครับ
หรือว่าจะเรียกแต่ละตน
ต้องเรียกเป็นตัว
เรียกเป็นตัวถูก
ต้องเป็นตัว
ตัวนะครับ
แล้วใช่ไหมคะอ๋อเรียกแต่ละตัวก็สังเกตดูมีเล็กผอม
<laughs> ครับก็ ตรงนี้เนี่ย เราจะมีวิธีการคัดเลือกนักแสดง
ค่ะ
โดยดูจากอันดับแรกเลยดูสรีระก่อน จะเห็นว่าโขนเนี่ยจะมี นักแสดงอยู่2ฝ่ายก็คือฝ่ายยักษ์กับฝ่ายลิง
ค่ะ
ฝ่ายยักษ์ก็จะมีสรีระอย่างหนึ่งฝ่ายลิงก็จะมีบุคลิกหรือสรีระอีกอย่างหนึ่งนะครับคราวนี้เนี่ยผู้คัดเลือกก็จะเป็นอาจารย์ที่สอนทางด้านโขนซึ่งอาจารย์ขันชัยเนี่ยก็จะเลือก นักแสดงโดยดูจากรูปร่างดูจากสรีระถ้าตัวใหญ่ตัวสูงก็จะจับไปอยู่ฝ่ายยักษ์ถ้าตัวนักศึกษาเล็กๆ
ค่ะ
ดูแล้วกระฉับกระเฉงคล่องแคล่วก็จะมาอยู่ฝ่ายลิงนักแสดงที่เป็น ศิษย์ปี 2 ปี 3 เขาก็ได้ประสบการณ์ตรงนี้นอกจากแสดงที่เวทีนี้นะครับบางครั้งก็จะอย่างล่าสุดเราไปเล่นงานตลาดนัดวิชาการที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับก็นำโขนผู้หญิงไปโชว์ให้กับ นักเรียนแล้วก็ครูบาอาจารย์โรงเรียนต่างๆได้ชมกัน
การแสดงแต่ละครั้งอย่างเงี้ยการฝึกซ้อมเนี่ยมีบาดเจ็บมีอะไรไหมคะ
ก็มีครับมีอันดับ บาดเจ็บนี่คงไม่มีนะครับจะมีในเรื่องของ
ค่ะ
เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวปวดนะครับเพราะว่าจะต้องมีการฝึกเขาเรียกว่าเต้นเสามีการถีบเหลี่ยมเพราะฉะนั้นเขาจะต้องมีรู้สึกว่ากล้ามเนื้อนะครับถูกใช้งานบ่อยๆก็ต้องมีการเกร็งบ้างแล้วก็ปวดเมื่อยบ้างอันนั้นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ
ครับอาจารย์แล้วผมอยากทราบเรื่องระยะเวลาในการซ้อมเนี่ยครับ
วันนี้อันนี้
การฝึก
เราไม่ใช่โขนที่เป็นอาชีพนะครับเป็นลักษณะสมัครเล่นเพราะฉะนั้นระยะเวลาฝึกซ้อมเนี่ยก็ต้องให้เวลากับนักแสดงด้วยตรงนี้ก็การแสดงโขนครั้งหนึ่งอย่างตอนที่เราจะเล่นอยู่ตอนนี้นะก็จะใช้เวลาฝึกซ้อมกันประมาณ 3-4 เดือนนะครับ
ผมอยากให้อาจารย์ฝากถึงเชิญชวนดีกว่าเชิญชวนท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับถ้าจะมาสนใจเนี่ย ติดต้องทำยังไงบ้าง
ครับสำหรับ โขนผู้หญิงจันทร์เกษมนะครับปีนี้เราจัดแสดง2วันด้วยกันนะครับวันละ1รอบก็คือวันที่4และวันที่5เมษายนนะครับท่านที่สนใจนะครับติดต่อมาได้นะครับเราจะเริ่มแสดงกันตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับที่สนามกีฬาในร่มมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนะครับ สนใจติดต่อ เข้ารับชมเป็นหมู่คณะนะครับหรือว่าจะ เดินเข้ามาชมได้เลยนะครับเราไม่มีการเก็บ ค่าเข้าชมนะครับให้ชมฟรีกันเลยนะครับ
ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แสดงว่า
เยี่ยมเลยค่ะ
เยี่ยมดีเลยครับแบบอยากเข้ามาดูสนใจก็เข้ามาดูได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ส่วนเบรกที่ 4 เราจะไปรู้จักกับวงการกีฬาของไทย VIP ท่านไหนมาให้ความรู้เกี่ยวกับวงการกีฬาไปติดตามชมในรายการได้เลยค่ะ
ช่วง Sport in Week
สมาคมกีฬาหมากล้อมแห่งประเทศไทยจับมือพันธมิตร 24 องค์กร แถลงข่าวจัดการแข่งขันกีฬาหมากล้อมไทยแลนด์ลีก 2017 ซึ่งรวมสุดยอด 88 ขุนพลหมากล้อมชั้นนำของเมืองไทย ร่วมประชันฝีมือ ชิงถ้วยและเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า 1,500,000 บาท โดยเริ่มแข่งขันตั้งแต่วันที่ 4 มีนาคมถึง 10 กรกฎาคม 2560 โดยจะแข่งขันทุกวันเสาร์ ณ ชั้น 11 CP Tower ถนนสีลม มิสเตอร์โยอิจิ มิชิทานิ ประธานกรรมการบริหารบริษัท AP Honda จำกัด แถลงนโยบายและทิศทางสนับสนุนกีฬามอเตอร์สปอร์ตประจำปี 2560 ณ โรงแรมเรเนซองส์ราชประสงค์ โดยตั้งเป้าหมายเตรียมปั้นนักแข่งสายเลือดไทย สู่การแข่งขันสนามระดับโลกมอเตอร์ GP ภายในปี 2025 พร้อมวางรากฐานพัฒนาทีมแข่งขันรองรับอย่างเป็นระบบในระยะยาวไตแฟคทอรี่ซีรีส์จัดการแข่งขันไตรกีฬาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งเอเชีย ณ ฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรี การแข่งขันครั้งนี้ได้รับความสนใจจากทั้งนักไตรกีฬามืออาชีพ และนักกีฬาสมัครเล่น มาร่วมทดสอบสมรรถภาพที่สอดคล้องกับเป้าหมายของตนเอง อย่างสนุกสนาน และท้าทายภายในสนามแข่งขันระดับสากล ท่ามกลางภูมิประเทศที่สวยงาม อากาศบริสุทธิ์ และท้องทะเลที่ใสสะอาดของอ่าวอันเงียบสงบของกองทัพเรือ นายสกลวรรณพงศ์ผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นประธานมอบรางวัลในงาน Thailand Long Tail Boat Championship 2016 ซึ่งเป็นการแข่งขันเรือหางยาวเก็บคะแนนสะสมชิงแชมป์ประเทศไทยและจัดขึ้นปีละ 3 สนามโดยมีเรือหางยาวของไทยขนเรือแห่ร่วมชันความเร็วกว่า 100 ลำโดยรางวัลชนะเลิศประเภทเรือหางยาวรุ่นเรือ 2 ตอน BT93 ได้แก่นายสุภชัยแก้วอ่ำประเภทเรือหางยาวรุ่นเรือตอนเดียว 4 จังหวะ 13 แรงได้แก่นายชวลิตแก้วอ่ำรางวัลนักแข่งเยาวชนดีเด่นได้แก่นายวีรวัฒน์จิตวัฒน์และนายธีรเดชบัวพุ่ม
ช่วงอัปเดตบอลไทย
การแข่งขันฟุตบอลในถ้วยสโมสรชิงแชมป์เอเชียศึกฟุตบอล AFC Champions League 2017 รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 SCG เมืองทองยูไนเต็ดสามารถเก็บชัยชนะนัดแรกได้สำเร็จหลังเอาชนะคาชิมะแอตเลอร์แชมป์เจลีกจากประเทศญี่ปุ่นไป 2-1 โดยธีราทรบุญมาทันปั่นฟรีคิกทำประตูแรกในนาทีที่ 11 และซิสโก้คิมิเนสทำประตูปิดท้ายในช่วงทดเวลาบาดเจ็บในครึ่งเวลาหลังทำให้ SCG เมืองทองเก็บ 3 คะแนนและขึ้นนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม E
ช่วง VIP สปอร์ต
สำหรับในปีนี้นะครับทางบริษัท AP Honda เองก็มอบโอกาสดีๆให้กับนักแข่งที่อยู่ในสังกัด โดยการสร้างโปรแกรมอย่างเช่นออกกำลังกาย หรือว่าการซ้อมรถเพิ่มมากขึ้นครับก็คิดว่าในส่วนนี้จะทำให้นักแข่งมีความแข็งแกร่งมากขึ้น แล้วก็พัฒนาฝีมือไปสู้กับนักแข่งต่างชาติได้ครับ
เป้าหมายของเราครับที่ตั้ง
ครับก็สำหรับเป้าหมายผมในปีนี้ก็คือจะพยายามคว้าตำแหน่งแชมป์ให้ได้มากที่สุดในแต่ละสนามครับโดยมีทางโค้ชก็คือธรรมดาซังแล้วก็ทางพี่ฟิล์มเองก็น่าจะคอยให้คำแนะนำแล้วก็สามารถพัฒนาศักยภาพของผมแล้วก็นักแข่งทุกคนครับก็สำหรับแฟนๆมอเตอร์สปอร์ตชาวไทยที่ชื่นชอบความเร็วครับก็อยากให้ส่งกำลังใจมาให้นักแข่งทุกท่านที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญครับเนื่องจากว่าเวลาเราแข่งขันถ้าเกิดเรามีกำลังใจก็จะทำให้มีแรงฮึดไปสู้กับต่าง
นับตั้งแต่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติทรงให้ความสำคัญกับการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ควบคู่กับทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน ซึ่งแนวทางการใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงเป็นหนึ่งในพระราชดำริที่มีพระราชประสงค์ให้ราษฎรทั่วประเทศรู้จักใช้ชีวิตด้วยความพอดี เช่นเดียวกับพระราชดำริทฤษฎีใหม่